สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับ แกะกล่องพัสดุหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ จะได้รับเงินหรือเปล่า ดูกัน
มาเนี่ย มาเนี่ย
นี่ส่งมาจากชลบุรีนะครับ
รอค่ะ รอค่ะ อ่ะ น้ำจิ้มอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แตะนั่น นั่น นั่น
ใช่ ดูสิ จะแท้ไหม
น้ำตาของจริงของปลอม
อ้าว ของจริงสิ
ของปลอม
อ๋อ ปลัดขิกครับ แบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่รอยจารยังมีอยู่เลย แบบนี้ใครมีรับเงินหมื่นนะครับ แบบนี้ก็ถ้าสวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับ แต่ว่า
อันนี้ของใคร
เรานี่แท้ครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ อย่างนี้ก็รับเงินประมาณ 20,000 ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะโอนไปให้ครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับหาเจ้าของนะครับ แล้วเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับผม